ใครใครก็เข้าครัวสวัสดีค่ะ คราวนี้โอจะมาทำไอศครีมตัวหนึ่งค่ะ ชื่อดูกวนๆนิดนึงนะ ชื่อว่า Bangkok Banana ค่ะ ก็ไอศครีมตัวนี้ได้รับไอเดียมาจากโตเกียวบานาน่านี่แหละที่หลายๆคนคงรู้จักเนอะเห็นช่วงนี้กระแสกำลังนิยม ก็โอ้คิดจะทำนานละ เพราะว่ามันโตเกียวบานาน่านี่รู้สึกคนนิยมกันมากเลยนะ ทีนี้เราก็เลยเอามาลองดัดแปลงค่ะทำเป็นไอศครีมดูนะคะ แล้วเราก็ทำกันที่เมืองไทยเนาะเราตั้งชื่อใหม่กันค่ะ เป็นที่ภาคภูมิใจของไทยนะคะ Bangkok Banana ก็เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะสำหรับส่วนผสม Bangkok Banana ของเรานะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนของไอศครีมนะคะ แล้วก็ส่วนของคัสตาร์ดกล้วยนะคะ ที่ไว้เป็น mix in ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนไอศครีมกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีเป็นนมสดค่ะ ครีมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ กลิ่นกล้วยค่ะ วานิลา extract เกลือค่ะ ไข่ไก่ค่ะ กลูโคส แล้วก็แป้งเค้กค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมถัดไปกันนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมของคัสตาร์ดกล้วยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็มีกล้วยหอมค่ะ นมสดค่ะ ไข่ไก่ กลูโคสค่ะ น้ำตาลทราย เกลือค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็วานิลา extract ค่ะ ค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูนี้กันดีกว่า โดยทำส่วนของตัวไอศครีมก่อนนะคะ ไอศครีมตัวนี้ทำคล้ายๆกับตัวคัสตาร์ด เหมือนกับเป็น base คัสตาร์ด ก็คือมีนมมีไข่มีน้ำตาลเนาะ ก็เริ่มต้นนะคะ เราจะแบ่งนมส่วนหนึ่งนะคะ เอามาตั้งอุ่นๆ ให้พออุ่นๆก็พอ แล้วก็เราจะเอานมที่เหลือนะ เอามาใส่ ชามค่ะ แล้วก็เอากระชอนเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวระหว่างเราตั้งนมให้อุ่น เดี๋ยวเอานมไปใส่กระชอนให้ก่อน เอ้ย นมไปใส่ชามให้ก่อนนะ แล้วก็ในถ้วยในชามที่เตรียมกระชอนไว้ก็ใส่ครีมไปด้วยค่ะ ก็คือส่วนนมที่เหลือกับตัวครีมนี้เราจะแยกเอาไว้นะคะ เป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นส่วนของเย็นละกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราอุ่นนมมาค่ะ กับตัวไข่พวกนี้ทำให้ร้อนอ่ะ มันจะอุ่นเกินไปสำหรับการทำไอศครีม เราก็จะรีบเอาไปช็อกในส่วนผสมของเย็นนะคะ ทำให้มันเย็นเร็วๆ ก็ตอนนี้ตัว นมเราค่อนข้างอุ่นดีแล้วค่ะ เราจะไม่ให้นมอุ่นเกินมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอานมเนี่ยไปผสมลงกับไข่ ถ้ามันอุ่นมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ไข่มันสุกค่ะ ก็ อันนี้เริ่มอุ่นละ เราก็จะเตรียม เดี๋ยวขอ อนุญาตใช้ชาม เราก็จะใช้ส่วนผสมใช้ชามตัวนี้ค่ะ เอามาใส่ไข่หน่อย แล้วก็ตีไข่นะคะให้เข้ากัน พอตีไข่เข้ากันแล้วเราจะเอานมที่อุ่นนะคะมาค่อยๆเทใส่ไข่ ระหว่างที่เอานมเทใส่ไข่นะคะ เราจะคอยคนไปด้วยนะ เพื่อไม่ให้ตัวร้อนๆอุ่นๆเนี่ยมาชนกับไข่จุดเดียวไม่งั้นไอ้จุดเดียวที่โดนสิ่งที่ร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้ไข่สุกมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาเทลงไข่กัน เดี๋ยวโอ้ขยับเตานิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเทด้วยกัน ค่ะเนี่ยพอนมเราอุ่นๆเราก็เอามาเทใส่ไข่กันนะคะ ค่อยๆเทนะ เทแล้วคนไปด้วย ก็พอเราเทหมดอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวส่วนผสมตัวเนี้ยไข่กับนมนะเอาไปตั้งต้มต่อนะคะ เพราะว่าอันนี้เราแค่ต้มมาอุ่นๆตัวถ้าเทียบกับการฆ่าเชื้อในไข่อะค่ะ เชื้อในไข่จะยังไม่ตายนะ ก็เดี๋ยวเอากลับไปตั้งต้มกันใหม่ แต่จริงๆเพื่อนๆจะใช้วิธีที่ไม่ต้มเลยก็ได้นะคะ มันจะมีโอสอนหลายสูตร หรือว่าเดี๋ยวไปดูที่สูตรของไอศครีมแตงกวาก็ได้ค่ะ อันนั้นจะใช้เป็นวิธีไม่ต้ม อันนั้นเราจะเลือกไข่ที่เป็นไข่พาสเจอไรส์นิดนึง ไข่ในฟาร์มปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันดีหน่อยที่ไม่ต้องต้มแล้วเพื่อนๆกินแล้วมั่นใจนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้มาดูวิธีต้มกันต่อดีกว่า ค่ะนี้พอเราเอาใส่นมเทใส่ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอามาตั้งต้มกันต่อเนาะ ใช้ไฟแค่ไฟอ่อนๆพอนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอามาคนแป้งเค้กกันค่ะ ใส่แป้งเค้กลงไปนะ ใส่แป้งเค้กคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เรายังต้องการทำไอศครีมให้เป็นไอศครีมเหมือนรสเค้กอะค่ะ เพราะเราทำเป็น รส Bangkok Banana ใช่ไหม เวลากินโตเกียวบานาน่าข้างนอกเขาก็จะเป็นเค้กใช่ไหม แต่ไอศครีมของเราจะเป็นรสเค้ก ถ้าเป็นคนฝรั่งนะคะ จะเรียกว่ารส cake batter เป็น cake batter ไอศครีมค่ะ แต่คนฝรั่งเนี่ยเขาจะทำต่างกับโอนะ เขาจะใช้แป้งเค้กอย่างเงี้ยเลยค่ะ ดิบๆ เอาไปปั่น แล้วก็เข้าเครื่องปั่นไอศครีมกินได้เลย อันนี้เราแอบเสียวนิดนึงเนาะ กินแป้งดิบก็เอามาต้มนิดนึงแล้วกัน ก็คนให้เข้ากันนะคะ ไม่งั้นแป้งมันจะกลายเป็นก้อนๆ แต่เราก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะเดี๋ยวเรากรองอีกทีหนึ่ง ค่ะ ก็ระหว่างคนนี่ถ้าตัว ส่วนผสมนมกับไข่ค่อนข้างอุ่นๆ แล้วก็ใส่พวกน้ำตาล เกลือลงไปคนด้วยค่ะเนี่ยเดี๋ยวใส่น้ำตาลก่อน อันนี้เราทำเราต้องระวังดีๆนะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันร้อนเกินไปเนี่ย ส่วนผสมมันจะอุ่นเกินไปแล้วมันจับตัวเป็นก้อนเยอะเกิน แล้วก็ใส่กลูโคสค่ะ เดี๋ยวใส่ให้หมดก่อนเลย แล้วก็คน แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือใส่นิดหน่อย แล้วก็ตัวกลิ่นกล้วยหอมกับตัว vanilla extract เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ ให้คนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ ค่ะ ก็เดี๋ยวโอคนให้ละเอียดให้มันร้อนดีระดับหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอใช้ได้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เอาคนจนมันแป้งละลายตัวดีนะคะ แล้วก็ส่วนผสมจะค่อนข้างร้อนแล้วก็หนืดขึ้นระดับหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมตัวนี้ค่ะ เอาไปกรองใส่ส่วนผสมเย็นของนมกับและครีมที่เราเตรียมไว้กันนะ ก็ถ้าบ้านใครมีที่วัดอุณหภูมิใช้วัดอุณหภูมิเอาก็ได้นะคะ ประมาณ 82 องศา ประมาณ 82 องศา 30 วินาที ก็ถือว่าใช้ได้ละ ไข่จะค่อนข้างถูกฆ่าเชื้อได้อย่างดีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปกรองกันนะคะ ก็ นี้เราก็เอามากรองกันค่ะ กรองเนี่ยจริงๆก็คือไว้ป้องกันเผื่อเรามีส่วนผสมที่มันเป็นก้อนอยู่นะคะ จะได้มันไม่ปนไปในเนื้อไอศครีม ไอศครีมของเราจะได้เนียนๆ ก็กรองเสร็จแล้วเดี๋ยวแอบปิดเตาก่อน ค่ะ ก็กรองเสร็จแล้วก็เอาตัว vanilla extract นะคะ กับกลิ่นกล้วยใส่ลงมา นี่ vanilla extract จะเห็นเลยว่าส่วนผสมคล้ายๆกับทำเค้กเลยนะคะ มีไข่ มีนม วานิลา แป้งเค้ก รสชาติก็จะเหมือนเป็น รสชาติเค้กอะ ไม่รู้จะบอกยังไงใช่ไหม ต้องลองทำกินเอง ค่ะ แล้วก็กลิ่นกล้วยหอมนะคะ กลิ่นกล้วยหอมใส่ไม่เยอะค่ะ กลิ่นมันแรง ถ้าบ้านใคร ถ้าเพื่อนๆหากลิ่นกล้วยหอมไม่ได้อะ อาจจะเอากล้วยหอมงอมๆเลยนะ สักประมาณครึ่งลูกค่ะ เอามาบดใส่ก็ได้นะคะ จะได้กลิ่นน้อยๆอยู่ เพราะว่าจริงๆตัวขนมโตเกียวบานาน่าเนี่ย ตัวแป้งเขาไม่ได้มีกลิ่นมากเท่าไหร่นะ แค่มันอาจจะมีกลิ่นปนเข้ามา เพราะว่าเกิดจากตัวคัสตาร์ดครีมของตัวโตเกียวบานาน่าปนเข้ามาในตัวเนื้อเค้ก อันนี้เราก็ใช้กลิ่นกล้วยเข้ามาช่วย ค่ะ ก็เดี๋ยวเราคน เดี๋ยวขอขยับก่อน เราคนดีแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว เอามาใส่กล่องกันค่ะ ใส่กล่องนะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาใส่กล่องปิดฝา แล้วห้องแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวใส่กล่องให้ก่อน ค่ะก็เดี๋ยวเอาเข้าช่องแช่แข็งนะแล้วก็คอยเอาออกมาคนค่ะทุกประมาณ 30 วินาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะออกคนสักทีหนึ่งคนให้ทั่วๆนะขอบๆที่มันขึ้นเกล็ดก็คนให้มัน เกล็ดไม่ค้างอยู่ที่ขอบๆอะค่ะนะทำตัวเองเป็นเครื่องปั่นไอศครีมค่ะเอามาคนทุกทีก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะก็ใช้ได้แต่เดี๋ยวเราจะทำสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อนให้มันแข็งตัวดีระดับหนึ่งค่ะเราจะเอาออกมาใส่คัสตาร์ดกันระหว่างที่รอเดี๋ยวเราไปทำตัว mix in กันค่ะตัวคัสตาร์ดกล้วย มาค่ะส่วนผสมของคัสตาร์ดกล้วยนะคะเริ่มต้นเราจะเอากล้วยค่ะกล้วยที่เราหั่นไว้นะ เอามาบดผ่านกระชอนค่ะ เราอยากให้มันค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็ จริงๆถ้าเพื่อนๆจะสับละเอียดกว่านี้หน่อยก็ได้นะแล้วค่อยบดก็น่าจะบดง่ายขึ้นค่ะ ค่ะบดใส่กระชอนเสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามันจะค่อนข้างละเอียดอย่างนี้นะเราก็เอาส่วนผสมอย่างอื่นใส่กันค่ะก็จะมีน้ำตาล แล้วก็ กลูโคสค่ะ เราใส่กลูโคสลงไปด้วยนะคะเพราะว่าเราอยากให้ mix in จุดเยือกแข็งค่อนข้างต่ำนิดนึง นะแล้วก็ ใส่ไข่ค่ะ ใส่เกลือนิดนึงไม่ต้องใส่หมดนะคะใส่ให้มันมีเค็มนิดนึงก็พอค่ะให้มันเพิ่มรสชาติ แล้วก็ใส่ แป้งข้าวโพดค่ะ ตัวนี้จะทำให้คัสตาร์ดของเราเป็นคัสตาร์ดที่เป็น เหมือนเนื้อครีมข้นๆนะคะตัวแป้ง แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ นมสด ค่ะเดี๋ยวเราก็จะคนส่วนผสมตัวนี้ให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเอาไปตั้งไฟต้มกันค่ะให้มันข้นขึ้นมานะคะเดี๋ยวโอคนให้นิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปตั้งไฟต้มด้วยกัน ค่ะอันนี้เราเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะยกเว้น vanilla extract นะเอาพอเรากรองแล้วใส่รวมกันแล้วก็คนให้เนียนอย่างนี้นะคะพอเนียนเราก็เอามาตั้งไฟต้มค่ะต้มแล้วก็ระหว่างต้มเนี่ยให้เราคอยคนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าส่วนผสมมันมีแป้งแล้วก็ มีนมด้วยเพราะว่าพอนมร้อนพอนมเริ่มร้อนขึ้นนะคะมันจะค่อนข้างข้นๆขึ้นนะก็ให้คอยคนไปเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ที่ก้นหม้อนะคะแล้วก็ คนจนมันเริ่มข้นหนืดขึ้นนิดหน่อยค่ะแล้วให้เราปิดเตานะคะแล้วก็คนต่ออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวโอคนจนมันเริ่มข้นขึ้นหนืดๆนิดนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ นะคะจะเห็นเลยว่าตัวคัสตาร์ดกล้วยเราค่อนข้างที่จะ หนืดข้นขึ้นมาแล้วนะคะก็ถึงระดับนี้ค่ะให้เราปิดเตาเนาะ ปิดเตาแล้วก็ใส่ vanilla extract ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันวานิลา extract ใช้นิดเดียวพอนะคะ เราไม่ได้ต้องการให้กลิ่นของวานิลาไปกวนกับกลิ่นกล้วยมากนะคะ แต่เราก็ใส่เพื่อให้มีความหอมอยู่เล็กน้อย แล้วก็มัน vanilla extract เนี่ยจะช่วยลดจุดเยือกแข็งด้วย จุดเยือกแข็งของตัวคัสตาร์ดเราไม่ให้แข็งเกินไปเวลาเป็น mix in นะคะ ก็เราคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็คนต่ออีกสักพักหนึ่งนะ ให้มันส่วนผสมหายร้อนนิดนึงนะคะเพื่อเวลาเอาไปใส่ถุงบีบเข้าตู้เย็นตู้เย็นได้ไม่เสีย แล้วก็ส่วนผสมได้ไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะ คนให้เข้ากันให้เนียน แล้วก็เดี๋ยวพอคนเข้ากันแล้วโอ้ไปใส่ถุงบีบเก็บไว้ให้ เก็บไว้ในช่องตู้เย็นธรรมดานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราระหว่างนี้เรารอไอศกรีมให้แข็งตัวดีค่ะ ผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมง พอมันเริ่มแข็งตัวดีเรามาใส่คัสตาร์ดตัวนี้ลงไปในไอศกรีมด้วยกัน ค่ะมาดูไอศครีมกล้วยของเรากันค่ะ ก็อันนี้ผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่าไอศครีมเริ่มเนียนละเข้ากันประมาณนี้เลย แต่ว่าก็ยังไม่แข็งตัวดีมากนะคะ อันนี้เราจะ คอยคนให้ไอศครีมแข็งตัวได้ระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวคัสตาร์ดกล้วยกันนะคะ คัสตาร์ดกล้วยเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ mix in อย่างอื่นที่เป็นพวกถั่วช็อกโกแลตที่คนรวมๆกันแล้วมันก็ยังเป็นเนื้อของเขาอยู่ แต่ว่าคัสตาร์ดมันจะเป็นแบบค่อนข้างเละๆ ถ้าเราไอศครีมไม่แข็งตัวมากแล้วไปคนอีกอ่ะ มันจะกลายเป็นตัวคัสตาร์ดมันปนไปในเนื้อไอศครีมเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้เราจะรอให้แข็งระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยมาบีบคัสตาร์ดกล้วยกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องคนอีกนะคะ เราก็จะไปบีบเป็นชั้นๆๆๆนะคะ คล้ายๆกับเวลาเราจะใส่ช็อกโกแลตฝัดลงไปในไอศครีมค่ะ จะบีบเป็นชั้นๆๆแต่จริงๆตัวนี้เราทำสามารถ ใส่คัสตาร์ดได้2อย่างนะคะ จะใส่ไปในไอศครีมเลยก็ได้ หรือว่าจะทำไอศครีมเป็นแค่ตัวกล้วยเฉยๆ แล้วก็ค่อยไปบีบใส่เวลาจะเสิร์ฟก็ได้นะคะ แต่โอแยกเอาไว้แล้วค่ะส่วนหนึ่งเพื่อเอาไว้ตักเป็นไอศครีม แล้วก็เดี๋ยวไว้ตอนเสิร์ฟค่อยเสิร์ฟให้ดู เดี๋ยวนี้ลองใส่แค่ตัว คัสตาร์ดลงไปในไอศครีมให้ดูก่อน เราก็จะใส่เข้าไปเป็นชั้นๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เพื่อเวลาตักทานแล้วมันก็จะมีชั้นของเนื้อคัสตาร์ดแล้วก็เนื้อไอศครีมอยู่นะคะ ก็อันนี้โปะกลับเข้าไป แล้วก็ถ้าใครชอบตัวคัสตาร์ดเยอะๆก็ค่อยจะบีบเสิร์ฟตอนที่ เสิร์ฟไอศครีมอีกทีหนึ่งก็ได้ นะคะ อันนี้เราโปะกลับนะ แล้วก็บีบไว้หน้าอันหนึ่ง คัสตาร์ดตัวนี้เวลาทานก็จะแข็งนิดนึงนะคะ แต่ก็จะไม่ได้แข็งเป็นก้อนขนาดที่จะเคี้ยวหรือตักไม่ได้นะ ค่ะ เราก็จะทำไว้อย่างเงี้ยแค่นี้เอง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่แข็งอีกทีนึงนะคะ แช่จนแข็งตัวดีก็จะเสิร์ฟได้ละ ค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่ให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ค่ะ อันนี้ Bangkok Banana ของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันแข็งตัวนี้เป็นริ้วๆเลยนะคะ เราก็จะตัก เสิร์ฟกัน ก็เวลาตักเสิร์ฟเนี่ยค่ะ ตัวคัสตาร์ดกล้วยก็จะยังเป็น ชิ้นๆบ้างอยู่ข้างในนี้นะคะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเรารอให้ไอศครีมแข็งตัวหน่อยเราค่อยมาใส่กันนะ ก็ เราตักเสิร์ฟอย่างนี้ได้เลย หรือว่าที่เมื่อกี้โอบอกค่ะว่าเราอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวตักเสิร์ฟให้ก่อน ที่โอบอกว่าเราอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือเราอาจจะยังไม่ใส่คัสตาร์ดไว้ข้างในนะคะ แต่ว่าเราตักไอศครีมเป็นลูกๆเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่คัสตาร์ดไว้เราก็ตักไอศครีม เราให้ไอศครีมแข็งตัวเรามาตักเป็นลูกๆไว้นะคะ เราก็เอาคัสตาร์ดของเราเนี่ยค่ะ เวลาเราตักเป็นลูกๆเราตักให้มันกลวงนิดนึงแล้วก็เอาคัสตาร์ดมา ใส่หัวบีบเจาะเข้าไปนะคะ แล้วก็บีบคัสตาร์ดเข้าไปข้างในกัน นี่ นะคะ ก็เวลาทานเวลาตักไอศครีมทานเนี่ยตัวนี้เป็นข้าวบานาน่าตักเข้าไปก็จะมีคัสตาร์ดที่ไม่ได้แข็งตัวค่ะ เป็นเหมือนเนื้อคัสตาร์ดเวลาทานโตเกียวบานาน่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างในนะคะ ก็เสิร์ฟยังไงก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ก็ เสร็จแล้วค่ะน่าทานไหมก็ยังไงก็ดูสูตรนะคะในเว็บไซต์ของเรานะคะที่ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย